สังเกตปลาเฮาครับ ปื๊ด
หยังอันนี้ฮะ
ปลาหยังวะ
ปลาซิว
ปลาซิวเข้า ปลาซิวเอา
มันก็ตัวใหญ่แท้
อืด นี่ครับ ทีมงานเฮา เก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยว
ไปทางนี้บ่ได้ครับ กล้องชัดกว่าเลยครับ
เอ้อ นี่ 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 เอาก้าเยอะไหม อืด ปลาครับพี่น้อง
มันยัง
แม่ อืด
ไปลงกับลุงบ่
ทีมงานเพิ่นลงมาครับ ทางนี้เอาปลามาขังก่อนครับ เอ้ย ไหนปูว่ามันเสีย มันสิบ่ออกเหรอ
ต้องเอาปลาขาวออกก่อน
ปลาขาวก่อน
เอาครับ แยกปลาก่อนครับ ป๊าด พี่น้อง
โอ้ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก
สังเกตแขนกับปลาครับ สาม
ที่ตายจนแดดเลย
เต็มกระบะรถ คุณนะครับ เออ
ปลาข้อตัวนี้มันจะ
โอ้ย
สองได้อะ
บัก 4 โลพู้นแหละครับ
โอ้ ปลาตาย
4 โลครับ อื้อหือ
ไปเอากะละมังสีชมพูมาหา
เทอย่างเดียวเอาก้าเอาฮะ เทเอาไปเพิ่นเนาะ
ปลาขาวปลานี่นะ
เทด้วยครับปู่ เทอ้าลงเก็บเอา
เอาก้า เอาตัวเล็กๆ
พูดนะครับ ดื้อขนาดลูกไส้ก็เลย
เข้าใจไหม
ตัวใหญ่ เอ้ย เอาแต่ตัวใหญ่ลูกใส่ถัง
ตัวนี้เอาไว้ปิ้งไว้ไอ้นั่น
เออ มื้อนี้แหละครับ เสียแต่คนปวดเล่นน้ำ
เก็บแต่ปลาขาว
เทเลยตัง กล้าเทเลย
อ่า มันก็ตายเบิด
นี่ครับ เทของแล้ว ว้า
โอ้ หลาย
ไหลออกลึกๆครับพี่น้อง เออ ว้าย แต่ละตัวกล้าไหนตัวนี้ เอ้ย นะครับ โยนตุ่ม โยนตุ่ม
จับตบมือมาเลยเนาะ
เออ เต็มกระบะรถอันเนี้ยครับ คุณพี่น้อง
ปลาตองเหรอ
มาเบิ่งเลย เทจนบ่ออก ปูอุ้มผ่องบ่ขึ้นเลย แม่ <laughs> พี่น้อง เออ เต็มกระบะรถครับ
ข้อตัวนี้ออกบ่ได้
คุณครับ ลูกชายจับโยน จับโยน
อ่ะโห
เนาะ
ตายแล้ว
ปู๊ด ปานป่าเลี้ยงครับ ป่าธรรมชาตินี่ครับ นี่ครับ จนเทบ่ออก แม่มึง
มันยังไม่ตาย
พูดอ่ะ พี่น้อง
มันแน่นนะ
มดแดง
เออ เออ
แล้วก็มดแดงนี่
ไอเตี้ยไปหามดแดงเขา
นี่นะ
นี่ครับ ทีมงานกำลังขึ้นไปเอาอันหม้ออยู่ครับ ทางนี้เก็บปลากันยังบ่แล้วอยู่
เขาเอาแต่ปลา
เอา มันแห่
ครับ
เออ
บ่เอาครับ น้อยก้นแขนเพิ่นเอาบ่เอาว่าซั่นทางนั้น <laughs> ทีมงานเรา อืด บรรยากาศครับ น้ำมันข้นครับ
ใหญ่มาก
นี่ครับ อ้าว เทอีกแล้วครับ เอ้ย เอ้ย ปลาตองจุดครับ
ปลาตอง 3 โล ฮะ เดียวมาเนี่ย
3 โลกว่าครับ ป๊อด ปลาตองกายใหญ่ครับ ครับ แป๊บเดียวครับ เพิ่นขว้างอะ ประมาณชั่วโมงนี่แหละครับ
ปลาดุก ปลาดุก
โอ้โห แต่สะออนปู ปลาดุกอันอุ่ยเนี่ย
ปลาดุกอุ่ยธรรมชาติ
นี่ครับ ปลาขาวอันบ่เอาครับ <laughs> ปลาขาวเอาลงบ่ได้ มันตายง่ายครับ นี่ครับ ตัวนี้มาอีกแล้ว ดึกดึกดึกมานี่ แม่เอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย ปลากระดักกระดอครับ ปีนี้อ้ายแอ๋มว่ามันหนองนี่แหละครับ สุดยอด <laughs> เทก็เทใส่กระบะรถครับ ขึ้นเบิ่งหลายบ่หลายครับ อันนี้เฮาเก็บปิ้งนะปู่เนาะ นี่ครับ อันนี้เฮาเอาไปปิ้ง
ปลากระแยง
โอ้ ปลาค่อเอาไปต้มครับ คนหลายครับ ม่วนๆ ครับ ซุ่มแซวกัน
ปลาตองน้อยนี่เอางั้นซะเนาะ เอาลงนี่ซะ
นี่ครับ มาเบิ่ง ไหนเอาก้า เต็มยัง
ยัง
โอ้โห เต็มถังอะยะครับพี่น้องเอ้ย ดักกระดอปลา เอาครับ สะออนนำกันครับ